เคล็ดลับการทำอาหารด้วงกว่างให้นุ่มๆแบบนี้นะครับ ทำแบบไหน เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ นี่ครับ เหมาะๆเลยครับเหมาะๆเลย โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ลุยกันเลย โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับด้วงกว่างนะครับ อาหารด้วงกว่างของเรานะครับ เรียบร้อยนะครับ เช็คบีบดูนะครับ เป็นก้อนนะครับ ถือว่าโอเคครับ ไม่มีการแตกนะครับเนาะ ถ้าแตกก็คือแห้งไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เหมาะเลยครับแบบนี้ให้น้องด้วงกว่างรับประทานนะครับ หลังจากอาหารเราเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม อย่าลืม มันมีเหตุมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ ในการเพาะเลี้ยงด้วงกว่าง ใช่ว่าอาหารจะดีเรียบร้อยแล้วหนึ่งเนาะ การดูแลเอาใจใส่สองแล้วก็ปัจจัยรอบด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ ความชื้น ฤดูกาล สายพ่อแม่พันธุ์นะครับ แล้วช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ในการทำโพรง อันนี้นะครับ ระวังเลยนะครับ ไอ้โค้งสุดท้ายนี่แหละ จะตายตอนจบนะครับ <laughs> เหมือนเราวิ่งสปีด 100 เมตรอะช่วงสุดท้าย ช่วงต้นอัดมาอย่างดีนะครับ ช่วงสุดท้ายแผ่วก็จบนะครับ การเพาะเลี้ยงด้วงกว่าง ไม่มีใครทำร้อยได้ร้อยนะครับ เอาไปลองทำดูครับ ขอให้โชคดี สวัสดีครับ